สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะคะ บรรยากาศนะคะ ยามบ่ายๆก็โหแดด เอฟ ซี เอ้ย ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ แดดเปรี้ยงๆเปรี้ยงๆเลยนะคะ แต่ดอกไม้ก็ยังคงความสวยนี่นะคะ ดอกเฟื่องฟ้านะกำลังขึ้นแล้ว นั่นดอกกุหลาบนะ เอฟ ซี พา เอฟ ซี ลัดเลาะมานะคะ ตรงต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่เอ่อลุงพาเราปลูกนะคะ ตอนนี้ก็ได้เจริญเติบโตงอกงามแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่ค่ะ ต้นนพเก้าที่อยู่ข้างๆนะคะ ใกล้ๆกับบ้านแม่อ้วนนะคะ นี่ค่ะ อ่า ต้นนี้ก็โตแล้วนะคะ วันก่อนก็มาตัดหญ้าออกนะคะ ให้โล่งแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่ค่ะ ต้นไม้นะคะ ของลุง อ่า พ่อลุงเป็นคนที่รักต้นไม้มากเลยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะ เติบโตแล้วนะคะ นี่นะ ลุงก็คงจะดีใจเนาะนะคะ ที่เห็นต้นไม้เติบโตนะคะ จ้ะ นะ เดี๋ยวหน้าแล้งเราก็มีสายน้ำดึงมารดนะคะ จ้ะ เราดึงมารดตรงนี้นะคะ เอฟ ซี นะ นู่นนะ เอฟ ซี ดูมองไปก็จะเห็นที่ดินของเราเลย นู่นอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เอฟ ซี นะ พอดีมี เอฟ ซี มาเนาะ ก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมที่ดิน เอส เอ็น ทำไมมันอยู่ไกลไกล เห็นก็เดินไปสงสัยที่ดิน เอส เอ็น จะอยู่ไกลมากเลยนะ นะ ที่จริงอยู่ไม่ไกลค่ะ นี่ค่ะ เดินไปทางนี้แล้วก็เดินมาทางนี้ก็เจอแล้วนี่นะคะ นี่นะคะ เดินไปทางนี้กับเดินมาทางนี้นะคะ ก็ถึงแล้วนะคะ ไม่ไกลค่ะ อยู่ไม่ไกลเนาะ อ่ะ นี่ค่ะ ก็มาคลายความสงสัยของ เอฟ ซี นะคะว่า เอ่อ เอส เอ็น ซื้อที่อยู่ไกลจากลุงป้าหรือไม่หรือเปล่านะคะ วันนี้ก็เลยมาคลายความสงสัย อ่ะ ก็เลยพามาดูค่ะ เอฟ ซี นะ พา เอฟ ซี มาดูนะ เพราะว่าจะได้เห็น อันนี้ก็จะเป็นถนนนะคะ อ่า ถนนที่เรา เอ่อ แต่ละคนเนาะ ก็จะเว้นนะ ไปเป็นถนนคนละสามเมตร นี่นะคะ อ่า อันนี้ก็มีการวัดอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ จ้ะ นะคะ เนี่ยค่ะ เดินมาก็ถึงแล้วนี่ เนี่ย โรงครัวก็อยู่ตรงนี้ ครัวกลางแล้วเนี่ย ครัวกลางมาก็ถึงบ้านไอแอน ยัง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  เนี่ย <laughs> อยู่ใกล้ๆตรงนี้เองนะคะ นะ อ่ะ พอดีเราก็มาเดินลาดตระเวนดูนะ อ่ะ พา เอฟ ซี มาดูเนาะ นะ อ่ะ เดินดูว่า เออ วันนี้นะคะ วันนี้อาจจะ เออ ไม่ได้ เออ ไปตัดหญ้ามุมใดเนาะนะคะ จ้ะ เออ ไม่ได้พาไปตัดหญ้านะ โอ้ แสงสีสวยมากเลยเนาะ นะ อันนี้ก็จะเป็นเวรของ ป้าไทยบ้านนะคะกับย่าชิ นะคะป้าไทยบ้านกับย่าชิ นะดูแลพื้นที่นะคะของบ้านป้าอ้วนนะครับเดือนนี้ นะคะเดือนหน้าก็จะเป็นปุ๊กับเสือ นะอ่าเดือนธันวานี้เป็นแอดแอนกับดาด้าเลย นะเดือนธันวาก็ เอ่อแม่อ้วนก็จะมาเดือนพฤศจิเนาะนะจ้ะอ่าเดือนพฤศจินะจ้ะเดือนธันวาก็ เอ่อน่าจะมี เอ่อ เขาเรียกว่า ได้ทำความสะอาดกันยกใหญ่เลยทีนี้นะคะบ้านป้าอ้วนเนาะ อ่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็เดินดูอันนี้ก็ตัดหญ้าแล้วนะคะ เอฟ ซี อ่ะวันก่อนก็ตัดหญ้านะอ่าเดี๋ยวมันมันบอกว่าขอขึ้นก่อนขอขึ้นก่อนอย่าเพิ่งตัดนะอย่าเพิ่งตัดผมเลยนะให้ผมได้มีโอกาสได้หายใจก่อน นะอันนี้ก็ไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเพิ่งตัดไป นะคะนะเออมันยังไม่ได้หายใจเลยเนาะ <laughs> นะคะนี่อันนี้เริ่มอันนี้ให้หายใจแล้วนะเนี่ยเริ่มขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ย เนี่ยอ่าปล่อยให้หายใจอันนี้เป็นต้นตะไคร้เนาะ อ่าต้นตะไคร้เนาะเออ เดี๋ยวเอ่อถ้ายาชิเพิ่นจะตัดเนาะก็ตัดได้นะ ตัดเนี่ยเอสเอ็นมันก่อนก็ตัดแล้วก็เนี่ยมันขึ้นมาใหม่แล้ว เนี่ยค่ะหญ้านะดู เนี่ยหญ้ามันก็เพิ่งขึ้นมาใหม่อีกแล้ว นะเพราะว่านั้นก็ตัดโล่งไปเลยนะคะนู่น เนี่ยค่ะโล่งโจ้งนะคะเนี่ยค่ะ อืม นะเพิ่งตัดไปเองค่ะ อ่าแต่ว่าตรงเนี้ย ขึ้นอีกแล้ว นะขึ้นอีกแล้วนะคะ นู่น ป่ะ โอ้เดินท่ามกลาง อ่าเราก็เดินเลยมาถึงนี่เลยนะ เอฟ ซี นะเดินเลยมาถึงนี่เลยนะคะ อ่าเราจะเห็นต้นไผ่เนาะ เอฟ ซี ต้นไผ่นี่เรายังไม่มาทำการ ตัดตกแต่งนะคะอืมยังไม่ได้ไปทำการตัดตกแต่ง โอ้โหแดดแบบ สุดๆเลยนะท่านผู้ชม อืม เนี่ยค่ะต้นไผ่ชุดนี้ยังไม่ได้มาตัดตกแต่งนะคะให้มันดูโล่งๆเนาะ นะถ้าจะตัดตกแต่งก็ต้องระวังด้วยนิดนึงนะคะเพราะว่าแตน เราไม่รู้เขาซ่อนอยู่ตรงไหน นะเราไม่รู้ว่าแตนซ่อนอยู่ไหนเวลาเราจะทำเราก็ต้องเอาไม้ตีตีก่อน เราจะได้รู้ว่าเขาอยู่หรือไม่อยู่ นะคะก็อันตรายเหมือนกันแตนเวลาต่อยก็เจ็บมากเลยนะ เอฟ ซี นะนะเพราะว่าจะได้ลอกๆออกเนาะ นะเหมือนตรงที่ท้ายหลังครัวนะคะ จากหลังครัวก็แอนก็ไปลอกแล้วนะคะเหลือแค่ตรงจุดนี้ นะเหลือแค่ตรงจุดนี้เนาะนะ นะอืมพอดาดาก็ยังไม่มาทำ นะเดี๋ยวก็ จะชวนกันมานะมาคนเดียวไม่ได้ค่ะ นะมาคนเดียวเดี๋ยวอันตรายค่ะ นะอันตรายค่ะแตนต่อยทำไง <laughs> นะ ถ้ามาคนเดียวเดี๋ยวโดนเตียนต่อย เออเดี๋ยวโดนเตียนต่อยเนาะ ดูต้นไม้นะนี่นะต้นนพเก้านะที่ลุงพาปลูกก็เริ่มโตขึ้นแล้ว นะคะอันนี้ก็ดู สูงนะคะต้นสูงแล้วนะคะจ้ะ อ่ะ ไปพาทุกคนมาดู บรรยากาศยามบ่ายบ่ายนะคะจุดนี้ก็จุดด้านหน้านะตอนแรกก็ว่าจะมา เอ่อเอามีดเอ่อไม่ใช่ นะเขาเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดเล็มๆเนาะแต่ว่าก็ มันก็ยังไม่ได้ขึ้นเยอะเท่าไหร่นะ เอฟ ซี เนาะนะคะ อืม ก็ยังใช้ได้อยู่นะยังสั้นๆอยู่ นะยังไม่ออกเยอะ นะคะ ก็เดี๋ยวรอนะไป ให้มันออกเยอะก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยตัดไอ้ยามันบอกว่าขอให้ผมหายใจก่อน นะ นะองค์ปู่นะฮะดูโอ้แดดเปรี้ยงๆเลยนะคะ นี่นะคะ เดินลัดเลาะมานะเดินลัดเลาะมา ลัดเลาะมาเข้า เข้าสวนหย่อม นะ ลัดเลาะมาเข้าสวนหย่อมก็ นี่ค่ะหญ้ากำลังสวยค่ะเนี่ยกำลังเขียวสวยๆอย่างนี้อย่าเพิ่งตัดค่ะ นะให้เขาเขียวสวยงามก่อน นะเพราะว่ากำลังเดินสบายเลยนะคะ จ้ะ นี่นะคะก็ไม่ได้ตัดนะ เอฟ ซี นะขอให้มันขึ้นก่อน ว่าดอกไม้สวยงามนะคะ อ่ะ อ่ะนะอ้าวยาชีกับเสือไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้น้องน้ำมนต์แล้ว น้องน้ำมนต์อยากกินก๋วยเตี๋ยวนะไปซื้อมาให้เรียบร้อยแล้วป้าดอกกุหลาบงามงาม เดี๋ยวเรามาดูดอกกุหลาบสวยงามก่อน เอฟ ซี นี่นะคะ ป้าสีชมพูสีส้มอืม นี่นะคะสวยๆงามๆเลย นี่อุ้ยกำลังออกออกดอกตูมค่ะ เอฟ ซี นี่ นี่ดอกตูมสีส้มนะคะ มานะวันนี้ก็คง เอ่อยังไม่ได้ตัดหญ้าตรงจุดไหนนะ เอฟ ซี เนาะ นะคะก็เว้นไว้ก่อน นะเออ อ่ะดอกไม้สวยๆงามๆนะ เอฟ ซี นะ อ่ะฝากคลิปนี้ให้ด้วยนะคะวันนี้เราก็ เมาะๆแมะๆนะคะยังไม่ได้ทำอะไรนะ เอฟ ซี เนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะดูคลิปอย่างน้อยห้านาทีฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะสวัสดีจ้า